สวัสดีครับชมรมคนชอบผี วันนี้ผมก็จะมาปราบผีใน Phasmophobia กับด่าน อะไรนะ Richville เออ ใช่ใช่ Richville Court นะครับ เบรกเกอร์อยู่โรงรถ quest ก็จะมีค่าสติต่ำกว่า ยี่สิบห้า ใช้โทรโข่งแล้วก็ Ghost Event ป่ะ ไฟฉาย อ่ากล้องถ่ายรูป อี เอ็ม เอฟ นะครับ เข้าไปเลย มาฮะ โอ้โห แบบออกโหคือแบบ หน้าบ้านแม่งแบบโคตรมืดนะฮะ หลอนมากหลอนมาก หลอนจัดอะดูดิ คือแบบแล้วสภาพอากาศคือแบบท้องฟ้ามืดสนิท โอ้ my god ถ้าเป็นหมอกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบดูไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าวันเนี้ยมันดูแบบน่ากลัวแปลกๆแฮะ อาจจะเจอพลังงานบางอย่างที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ก็เป็นได้ เฮ้ย เย็ด ของแท้แท้ว่า โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะเอาเกลือมาโรยนะครับ แล้วก็เราจะ อ่าเช็ค fingerprint นะครับ เพราะว่าผีเพิ่งจับประตูไปเมื่อกี้ โอเค เอาเกลือ ไฟฉาย ยู วี แล้วก็อ่ากล้องวิดีโอนะครับ เพราะว่าผีอาจจะอยู่ hallway หรืออาจจะอยู่ที่ไหนสักที่ แล้วเราอาจจะเจอ Ghost Orb ก็เป็นได้ เฮ้ย มีมี Ghost Orb นะเมื่อกี้เห็นเห็นอยู่ โอเคครับ มีฟิง Ghost Orb เกลือเหรอ เดี๋ยวโรยตรงนี้ก็ได้ ทุกคน Ghost Orb นะ เห็นไหมเอ้ยเห็นไหม สวย เอ้ย โอเค อยู่ hallway นะฮะ ผีอะโอเค แต่เรายังไม่รู้นะว่าเป็น Ghost Orb จริงหรือไม่นะครับ ในตอนนี้ เราก็จะเช็คเอ่อ Spirit Box Freezing นะครับ สองอย่างนี้ก่อนนะ เพราะว่ามีโอกาสเป็น The Mimic เกมนี้ คือถ้าเราเจอ Ghost Orb เนี่ย ให้เราตีไปเลยว่ามีโอกาสเป็น The Mimic ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ อาจจะเป็นของจริงหรือของปลอมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เราจะเช็ค Spirit Box กับ Freezing ก่อนนะ แล้วก็ อ่ะ เอาไฟฉายไปเพิ่มก็ได้ อ่ะ โอเค พอดีว่าแบบรวยไฟฉายอะไรแบบนี้ไม่เกี่ยว คือยังไม่ได้เปิดเบรกเกอร์ไง ก็เลยแบบถือเข้าไปเพิ่มนะครับ เหยียบเกลือแล้ว อยู่ไหนอะ Ghost Orb Hello อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่ตรงนี้ครับ เอามาคุยดิ อุ้ย เกมไปแล้ว เอ้า what เอ้าผม เอ้า อะไรวะ บั๊กเหรอ เอ้ย บั๊กทุกคน โอ้ผมงงเลย ไม่ตอบฮะตัวนี้ ผมคิดว่าเกมค้างเมื่อกี้รู้เลยฮะ จะรู้อ่ะ จะรู้อ่ะ เจ็ดจุดสาม ครับ โอเค งั้นเอางี้นะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปเปิดเบรกเกอร์ก่อนได้ ไม่ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนนะ ไอเอากล้องมาดิ เออ ปึ๊บ แชะ และก็แชะ โอเค หากระดูกด้วยนะครับ อย่าลืม อย่าลืม เดี๋ยวลืมกระดูกนะ เอ้ย นี่ไงเจอแล้ว เอ้ของเล่นเป็นวูดูนะครับ ถ่ายไปเลย แล้วก็ อ่า เบรกเกอร์ลงรถนะครับ โอเค ครบแล้ว เอ้า เดี๋ยวนะ เบรกเกอร์เปิดเองเหรอ อ้าว เปิดเองงั้นก็แสดงว่ามีโอกาสเป็นจินใช่ไหม ใช่แล้ว มีโอกาสเป็นจินนะครับ ใช่ป่ะ ใช่ใช่มีโอกาสเป็นจิน ผมไม่รู้ว่าเป็น สวย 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 คือตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่า Ghost Orb เนี่ย คือของจริงไหมนะฮะ อุ้ย มันโยนแล้ววะ มันโมโหแล้ว มันโมโหแล้ว โอเค เดี๋ยวทำ อ่า ไฟทางเดินก่อน โอเค Ghost Orb อยู่ไหนวะ อ้อ อยู่ที่เดิมครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา DOTS มาวางนะ แล้วก็กางเขนสองอัน คือถ้ามี DOTS เนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ อ่า มี อ่า มี fingerprint แล้วก็ Ghost Orb ใช่ไหม ถ้ามี DOTS ก็จะเป็น Banshee เนาะ โอเค แต่ DOTS เนี่ยยังไม่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ แต่ Ghost Orb เนี่ยไม่ชัวร์ว่าเป็นของจริงไหม มา วางตรงกลางบ้านเลยนะฮะ ตรงที่มันอยู่อ่ะก็คือห้องนั่งเล่น เอ้ย ไม่ใช่ห้องนั่งเล่นดิ ทีวี เออ นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่า วางไปเลยครับตรงนี้ ปึ๊บ อุ้ย ไฟกระพริบครับ อี เอ็ม เอฟ เหรอ อี เอ็ม เอฟ อยู่ไหนนะ ผมโยน อ๋อ โอเค ตรงนี้ครับ เอาไปวางเลย อ่าโอเคเขาอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน นี่เขาอยู่แถวนี้ครับเพราะฉะนั้น เราก็จะวาง DOTS ตรงนี้โอเค ตรงนี้คือเห็นแน่นอน ไปเดี๋ยวเราเอา Ghost Writing มาด้วยนะครับ Ghost Writing ไม่มีดิไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี โอเค เออใช่ตัวนี้ไม่ใช่ Phantom ใช่ไหม ไม่ใช่ Phantom ครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะหา เอ่อ หาอะไรอีกอะ มีโทรโข่งด้วยโอเค อ่ะถือธูปเลยก็ได้ เดี๋ยวดู DOTS ก่อนว่าเป็น DOTS จริงไหม ถ้ามี DOTS ก็แสดงว่าตัวนี้เป็น Banshee นะครับ เห็นไหมซ้ายมือ Ghost Orb เนี่ยของแท้ของแท้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือเปล่านะครับเราต้องอ่าโอเค Banshee ตัวนี้สวย Ghost Orb จริงนะครับอันนี้ ผีเป็น Banshee นะเรารู้แล้ว ทีนี้ก็จะเหลือโทรโข่งนะครับเดี๋ยวเราจะ มาทำโทรโข่งกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะยืนแช่ห้องผีไปเลย พอเราทำโทรโข่งเสร็จเราก็จะเล่นวูดูนะครับ เนี่ยยืนแช่ไปเลย เดี๋ยวมันก็คุยครับเดี๋ยวมันก็คุย กินน้ำแป๊บคอแห้ง สวย โอเค ทีนี้ก็จะเหลือค่าสติอ่าค่าสติต่ำกว่ายี่สิบห้านะฮะเพราะฉะนั้นเราจะทำการเล่นธูปเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ ธูปอะต้องเล่นอยู่แล้วแต่เราจะเล่นของเล่นนั่นก็คือวูดูนะครับ เดี๋ยวเราจะจิ้มเลยนะ เอาธูปมาเพิ่มก่อนสักสองอันแล้วกัน สองสามอันประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะจิ้มเลยนะ จิ้มให้มันแบบหมดรวดเดียวไปเลยอะ โอเคตอนนี้เหลือค่าสติโดยรวม หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไว้ไฟกระพริบว่ะเยส จัดไปไฟกระพริบ อ่ะผมพร้อมแล้ว เอ่อมาเลย วูดู จิ้มไปเลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจ ต่ำยัง จนกว่ามันจะต่ำกว่ายี่สิบห้าฮะ โอเคสวย โอ้โหผีคาซะด้วยนี่แน่ ต่ำกว่ายี่สิบห้านะฮะ โอเค เกมนี้ผมน่าจะไม่เอารูปกางเขนนะ แต่ สุดท้ายก็ต้องรออยู่ดีอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ผมผมไม่ได้โรยเกลือเอ่อโรยเกลือไว้ครับ ผมไม่ได้โรยเกลือให้มันมาเหยียบอ่ะเหลือสามรูปเนี่ย อาจจะนานหน่อยครับเป็น cursed hunt แอบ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  ไปแล้วโอเค อันนี้ก็กันเหนียวเฉยๆนะเดี๋ยวไปเอา อ่าเกลือเพิ่มนะครับอีกกระปุกหนึ่งเอามาโรยไว้อ่า คือ ผมไม่อยากรอกางเขนแล้วอะ่ะ เพราะว่ามาติด cooldown ธูปอยู่นะครับตอนนี้กว่ามันจะล่าก็ หนึ่งนาทีครึ่งอ่า เดี๋ยวรอตัวนี้แหละ คือถ้ามันจะมาก็ให้มันมา เฮ้ยเหยียบเหรอขอบใจมาก กล้องถ่ายรูปอยู่ไหนอะ โอเค โอเคครับตอนนี้ก็ครบแล้วไปออกเลย ผีก็เป็นแบนชีนะครับ ไป let's go let's go man อันนี้ก็เป็นทริคในการโรยเกลือนะก็คือแบบ โรยไปเลยอะสแปมไปเลยครับตัว F อะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะกองมันจะเป็นกองเดียวกัน แล้วถ้าผีมาเหยียบเนี่ยก็คือเราจะได้สามสามกองสามรูปเลยนะครับ แต่ถ้าเราแบบ ยังไงอะถ้าเราแบบโรยแบบ หนึ่งสองสามอย่างเงี้ย ผีมันก็จะเหยียบไม่หมดนะครับมันจะเหยียบแค่หนึ่งหรือสองนะครับมันก็จะเหลือแบบ กองใดกองหนึ่งไว้มันจะทำให้เราแบบเสียเวลานั่นเองนะฮะ ไป โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นแบนชีนั่นเองนะฮะรูปถ่ายเจ็ดสิบดอลนะครับเวลาที่ทำได้ก็จะเป็นสิบนาทียี่สิบห้าวินาทีโอเคประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ